กลับเข้าสู่ไมค์หมดหนี้มหาโชค และตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของไรอันแฟมิลี่วันนี้เขาขอฉายเดี่ยวครับกับบทเพลงสุดเพราะคิดถึงพี่ไหม
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ เมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้ นอนฝัน ข้างขึ้นเมื่อใดแก้วใจโปรดมองแสงของนวลจันทร์ เราสบตากันในแสงเรือ คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองถึงสุดมุมเมือง ไม่ไกล คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้าพี่ตรม พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึง กัน
นี่
เพราะชิบเป่ง
โอ้เพราะมากเลยพี่เป๊กไม่เคยฟังเขาสดๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ดีจริงๆขนลุก
คนลุกหมดเลย
คนอย่างนี้สิคะคนลุกค่ะ
อ๋ออยากจะลุกให้เห็นเลยไงลุกให้ชัดไปเลยอ่ะโอ้
เออ เออ โอ้เสียงเนียนเลยนะ
ขอบคุณครับ
แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราชอบกันอยู่แล้วนะคิดถึงพี่ไหมอะไรเงี้ยนะ
แต่ไม่ในเนื้อเพลงไม่มีพี่ไหมเลยอะ
เออ
มีพี่หน่อยพี่กรณ์
พี่หน่อย
เออ
พี่ไหมไม่มีอะ
เอ้พี่ไหมนี่เป็นใครครับเนี่ย
ก็คงเป็นเมียน้อยใครสักคนแล้วมั้งครับ
อ๋อเมียน้อยเป๊กมั้ง โอ้ย
โอ้ยเขา
เที่ยวพูดไปเรื่อยเดี๋ยวก็มีปัญหา
พี่อย่าล็อกแรก อย่า
ล็อกแรกเหรอ
อย่าออกตัวแรง
เฮ้ยไม่ได้ล็อกแรกดูตาไม่ได้ล็อกแรกนะ
อย่าออกตัวแรง
ไม่ได้กังวลอะไรเลยไม่ได้กังวล
โปร่งเลยโปร่ง
โปร่งโปร่งเลยใสๆไม่มีกังวลอะไร
อย่ากังวลไปเลยครับ
ครับ
อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงให้คำนึงกับสิ่งที่กำลังทำครับ ใช่แล้วล่ะท่องมาเต็ม steam เลย
อายแขกเขาไหม
ผมอายจนชินแล้วครับ
ครับผมงั้นเราไปนั่งกันดีกว่าขอบคุณพี่อั้นครับ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการคัดเลือกผู้ท้าชิงว่าใครจะได้มาร้องเพลงแข่งขันกับแชมป์ และนี่คือผู้ท้าชิงทั้ง4คนในวันนี้เสียงร้องของใครจะถูกใจกรรมการทั้ง5ท่านมากที่สุดไปฟังกันเลยครับ
บัวงามชูดอกออกบานสวาย ดอกยอดอ่อนไกว พลิ้วใบขยับขยม
เขียดน้อยครางออดเห็นมาลัยกอดกันกลม ตะวันก็ หลบดวงจม หลังดงผักหอมสองภูมิ
วัวควายลูกอ่อนถูกตอนถูกตามยำโคนยำน้ำเห็นดังตะคุมตะคุม
แววกองยำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ่มตุ่ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเข้าสุมกองไฟไล่ยุง
เอาละมาดู5ท่านนะครับว่าจะชอบตู้สีอะไรนะครับชอบตู้สีไหนเลือกตู้สีนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว อยากให้ตู้สีไหนมาร้องเพลงแข่งกับต้นข้าว เลือกครับ เขียวน้ำเงิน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 ตู้สีน้ำเงินครับ
ใครวะ
ลุงพรไหมผมว่าลุงพร
แน่ๆ
ว่าน่าจะใช่
ลุงพรมาแล้ว
ไม่น่าใช่กิกกี้
ใช่ลุงพรหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญตู้สีน้ำเงินครับ อ้าวใช่จริงด้วย นี่ครับ อยากมาออกรายการเรามากลุงพรเนี่ยสมัครมากี่ปีแล้ว
ผมสมัครมา5 ปีแล้ว
5 ปีแล้ว
ที่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ
มองข้าวใบเรียว
ถ้าแชมป์ต้นข้าวไม่ได้1คะแนนนี้ กลับบ้านครับ
สมหวังทอง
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 1
สมหวัง
2 3